สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมโอ๊ตมวยตู้ วันนี้ผมเปิดให้ทดลองฟังมวยหูวันเดียวสองร้อยบาททุกช่องทุกรอบนะครับ นี่นะครับเครื่องมีเท่านี้นะครับเท่านี้นะครับใครติดต่อมาก่อนก็ได้ฟังก่อนนะครับเลือกระบบได้ครับวันดูคอดีแท็กทูมุกนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม นะครับเบอร์เดียวนะครับเบอร์กลางนะครับติดต่อนะครับ ใครที่ยังใครที่บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็วันนี้ผมให้เป็นเติมเงินก็ได้นะครับเติมเงินสองร้อยบาทนะครับเติมเงินเติมบัตรก็ได้นะครับเติมตู้บุญเติมก็ได้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สามนะครับสองร้อยบาทครับวันเดียวนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ